อู้เดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็น เสียงดังมาก โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกับผมผม newzkung กับเกม Five Nights at Candy's นะครับ ใน part ที่ สาม นะครับผมคืนที่ สี่ แล้วใช่ไหมนะ โอเคครับผมก็ต่อเลยนะ ก็มีน้องหลายๆคนบอกชื่อของลิงนะครับผมพอดีว่าผมเล่น part สามตอนที่อัพ part หนึ่งเสร็จนะครับผมก็เลยไม่รู้อีก สาม ชื่อตัวละครใน part สองนะ ก็ลิงชื่อเชสเตอร์นะครับผม แต่ผมจะขอเรียกคุกกี้ได้ไหมมันน่ารักกว่า มันดูเกย์ดีอะไรอย่างนี้ ส่วนสามตัวที่เหลือผมก็ขอเรียกตามชื่อที่ผมเรียกแล้วกันนะผมผม
You have
คงไม่รอฟัง
one new message.
ชื่อจริงๆหรอกว่าชื่อใดนะ โอเคนะครับผม
Uh, hello? Just checking in, making sure you're A-okay.
อ่า ขอฟังเสียงกันนะครับ ผม เช็คดูว่าโอเคไหม
Uh, so remember that previous security guard I told you about?
What อ่า previous
Yeah, so we got a call from the police today.
อู้
Um,
อ๋อฮะ
apparently he has gone missing.
อู้ฮะ
Um, I guess he actually
คือจะบอกว่า การ์ดคนแรกที่มาทำงานที่นี่หายไป
was a bit crazy. Uh, I, I remember, like, the day before his last night of the week,
วันสุดท้ายก่อนชีวิตของ
uh, he asked me to be with him on his shift that night.
เขา ฮะ เกิดอะไร ขึ้นกับยามคนแรกเหรอ
Um, he told me there was something he had to show me. I know, it sounds crazy, right?
something บางอย่างที่จะให้ดู
Uh, although I declined, he still showed up for his shift. So,
อ๋อ
um, then of course, the next morning we found out that uh, blank character had been severely damaged, you know.
what
And then we checked the surveillance equipment. We found out that he had brought a wrench and completely smashed blank.
อื ม
Um, he had also left the building in the middle of his shift after that. I mean, he must have, you know, he was nowhere to be found the next morning.
อื ม อุ้ย
We couldn't contact him or anything. So the manager just fired him and sent him a pink slip, you know.
โอ้ ไม่ค่อย
Uh, anyway, I'll leave you to your work.
แน่ใจ ว่า
Yeah, stay tight and we'll talk again tomorrow.
ยังไงนะ
Have a good night.
อืม คือมันมามาแจ้งข่าวเรื่องยามคนแรกที่เคยทำหน้าที่แทนเราก่อนเราหายไปนะผม แล้วก็เหมือนตามอยู่ว่าเรื่องนี้มันมีอะไรกันแน่ แล้วก็เหมือนเขาจะก่อนวันวันที่หายไปเหมือนจะให้ดูอะไรบางอย่างด้วยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่นะเออแต่ว่าไปไม่เช็คดูตัวนั้นเลยดีกว่า นี่ไงมาแล้ว ชื่อนะโซกี้นะครับ โซกี้ที่ผมตั้งชื่อไว้ เรียกตามนี้นะครับผม ผมรู้แหละทุกตัวมันมีชื่อของมัน แต่ว่า <laughs> ก็นะ มันมันอย่างนี้มันชินปากแล้วแหละ โอเค โอเคนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิง โอ้ยใจเย็นสิคุกกี้ เสียงมาแล้ว โอ้หันหน้ามาแล้ว โอเคมันเดี๋ยวชิบหายเดินมา อุ้ย โซกี้เดินมาแล้วอ่ะ ต้องดูโซกี้ไว้นะ ว่ามันจะมาหรือเปล่า ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ ดูไงวะดูไงดีวะ ดูไงดีวะ <laughs> ระแวงนะเนี่ย นอกจากตัว อ่า ไอสปริงกี้ที่ผมตั้งชื่อไว้ ห้องสิบเอ็ดอุ้ยมาแล้ววะ มีตัวมันมีตัวไหนที่ข้ามหน้าต่างตรงกลางได้บ้างวะ ไม่รู้นะแต่แต่ว่า ตัวนี้มาแล้วว่าต้องดูมันไม่เห็นตามมันอะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ไปแล้ว เรียบร้อยนะ เขียนนะ ยังอยู่ดีนะโซกี้มาแล้วโซกี้บุกรอบนี้โซกี้บุกโอ้โซกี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 ้นั่นไงไม่ไม่เห็นตาด้วยครับผมต้องดูดูว่าโซกี้จะยืน มาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อุ้ยโอ้ยเพนกี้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  แล้วโซกี้ไปยังโซกี้ ลิงกี้อยู่นี่คุกกี้อยู่นี่ <laughs> ลิงกี้คืออะไร ชื่อเริ่มปนมั่วแล้วโอเคเพนกี้ไปแล้วนะครับผมคือผมเห็นสังเกตเห็นเพนกี้มันคือตัวเดียวกับห้อง ห้องสิบใช่ไหม อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้แคนดี้ปิดกันนะแคนดี้นี่ก็ไม่เจอนานนะผม ใจเย็นนะใจเย็นนะห้องแนบนี่เพนกี้อ่ะตัวเนี้ย ใช่เลย ไปนะโอเคปลอดภัยครับผม ก็ คืนนี้น่าจะมีแค่โซกี้มันบุกเข้ามาใช่ไหมผมว่านะ กับเพนกี้ก็บุกเข้ามาอยู่แล้วคืนที่แล้ว ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับผมอาจจะมีการ มีความเร็วมากขึ้นนะครับผมแต่ตัวอื่น มันจะมีตัวอื่นอีกปะตัวที่เจ็ดอะไรเงี้ย ผมไม่กล้าไปดูอ่ะ รอมันมาใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะโอเคคุกกี้อยู่นี่ โอเคคุกกี้คงจะมาแล้วนั่นไง โอ้โหตัวอะไรวะ ประกบข้างอ๋อซินดี้โอเคคุกกี้ไปแล้วนะซินดี้ก็ไปแล้วเช่นกันนะผมไปทั้งคู่นะ ยังไม่เช็คไอ้ตัวนั้นเลยตัวสเปกตี้ สปริงกี้ บางทีมันกี้กี้เยอะๆก็มันก็ยากที่จะเรียกกันนะที่สามแล้วโอเคครับผมแบตเตอรี่เหลือยังเกินครึ่งมานิดนึง ใช่ปะเกินครึ่งวะ ไม่ค่อยแน่ใจนะโอเค น่าจะโอเคครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเท่าที่ดู เคเคทุกคนแท็กมือหน่อยปุ๊บโอเคเรียบร้อย คือเกมที่ผมไปสังเกตตอนที่ตัดต่อแล้วปรากฏว่ามัน คือปกติถ้าเป็นเกม Five Nights at Freddy's มันจะประมาณหกนาทีเจ็ดนาทีก็จบแล้วนะคือตามนาทีนึงก็ ประมาณชั่วโมงนึงชั่วโมงครึ่งก็นาทีนึงเอ้ยชั่วโมงนึงก็นาทีครึ่งอะไรเงี้ยแต่เกมนี้มันไม่ไม่ใช่ มันหนักกว่า มันนานกว่ามาก โอเคโอเคกูไอโซกี้อยู่นี่ ไปยังไปแล้วนะ โอเคครับผม ก็ถ้ามาอย่างนี้ก็น่าจะคุมได้คุมได้คุมได้ ดูห้องประมาณนี้แหละโอเค มาจะปลอดภัยแต่ต้องดูทาง ฝั่งซ้ายไว้เพราะว่าตัว โซกี้มันจะมานะครับผม คือแบตเตอรี่ยังดีอยู่ดีอยู่คือผมว่าเปิดเปิดกล้องเยอะก็ไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะเปิดเปิดพวกไฟเยอะเนี่ย มีปัญหาตรงอุ้ยหันหน้ามาแล้วสเปคสเปค มีปัญหาตรงตอนปิดประตูเนี่ยมันจะกินแบตเตอรี่เยอะ นะครับผม ก็คือภาวนาอย่าให้มันมาบ่อยๆก็พอละโอเคนะ โอเคได้อยู่คืนที่สี่ก็ไม่ยากเท่าไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่เพราะมันเหมือนกับเป็นคู่ๆอ่ะหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยมันจะมาเป็นคู่ๆมาแล้ว ต้องจับตามองไอโซกี้ให้ดี มาแล้วอึบปิดประตู โอเคโอเคโอ้เดินแล้วสเปกสปริงกี้โอ้โหมา combo ต่อเนื่องสองตัวว่ะ ผมจะเปิดมันดีไหม ยังอยู่ดีนะเปิดกันหมด ทางขวาขวาขวาโอเคปลอดภัยนะ ฮึบโอเคมาแล้ว ฮึบ โอเคยังอยู่ดีนะ โอเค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 สปริงกี้ยังอยู่ดีงั้นก็ไม่เป็นปัญหาเลย คุกกี้ไปแล้วคุกกี้ไปแล้วสปริงกี้อยู่ดีโอเคโอเคโอเค โอเคใจเย็นเย็นใจเย็นอู้มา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  โอเคอยู่ดี มันจะรอเราเผลอ <laughs> อีสปริงกี้มันรู้มันรอจะรอตอนที่มาทีทีหลายตัวใช่ไหมล่ะ อย่าอย่าอย่าคิดว่าจะรอดอันนี้ไม่กิดลองแล้วโอเคนะ ไปแล้วนะ โอเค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 แค่นี้แหละสี่ห้องพอ <laughs> นะ ก็เพิ่มจากสามเป็นสี่ห้องก็มันก็ยากขึ้นแหละแบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วป่ะ โอ้ โอ้โอ้ ใจเย็น โอเคลิงกี้มาละโอ้ยพังพังเดี๋ยวได้พัง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุกกี้ แป๊บนึงนะคุกกี้ตีห้าแล้วตีห้าแล้วตีห้าแล้ว ที่เดิมโอเค เรียบร้อยสบายสบายผมรอบนี้ก็ ต่อต่อคืนที่ห้าเลยฟิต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  น่าแน่ แน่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  มาดิ โอเคเพนกี้อยู่นี่เพนกี้ห้องน้ำ โอเคเดี๋ยวเราจะดูรอบๆหน่อยแล้วกันนะ ผมก็รู้หลักแล้วแหละผมก็ดูคร่าวๆเสร็จแล้วก็ดูอ่ะเปิดดูนี่นั่นอะไรอย่างงี้นิดหน่อย ได้อยู่ได้อยู่คุมได้ ก็คืนนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับผมไม่มีไม่มีตัวใหม่นะแต่แค่มาทุกตัวมันจะมาละแต่ที่เขาแล้วแค่โซกี้มาหลอกหลอนเฉยๆ โอเคอุ้ยเพนกี้ใจเย็น เพนกี้ไปแล้วนะโอเค ปลอดภัย เปิดได้ โอเคไม่มีใครมาตรงนี้โอเคปลอดภัยสบายสบายครับผมตอนนี้แล้วก็นั่งตากพัดลมเป่าไข่ไปชิวๆครับผมอุ๊ยมาไงมามาไงเนี่ย นี่จะชิโอมาแล้วต้องดูฝั่งซ้ายไว้โอเค ไปยังวะไปยังวะ ไปแล้วไปแล้วโอเคดูฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย โอเคนะ ใจเย็นใจเย็นเกือบพลาดแล้วอย่าให้พลาดอย่าให้พลาดเชียว ขอแค่อย่าพลาดก็พอละแบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วโอเคโอเคอยู่นี่นี่อยู่ดีนะอยู่ดีนะ โอเคปลอดภัยอีกสองขีด ยังทนได้ แบตเตอรี่มีเปอร์เซ็นต์บอกนี่มันก็คาดเดายากนะ เรียบร้อยครับผม หกโมงเช้าแล้วนะ ก็ พอเรารู้หลักคืนที่สามก็คืนที่สี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม ตามนั้น โอเค ดูซิว่าคืนนี้จะต้องเจออะไรกับตัวพับเพชรหรือเปล่านะครับผม แล้วโรงงานสภาพจะเป็นยังไง <laughs> loading feed ใหม่ครับผมอะ ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างสภาพตอนนี้ อืม อุ้ย ทำไมมันนั่งทำไมซินดี้แคนดี้จ๋า นั่งทำไรเหรอ วันนี้สภาพดูดีขึ้นวันที่ เอ่อยี่ห้า เดือนเก้าปีแปดเจ็ดแปดเจ็ดใช่ไหมอ่าฮะ เอามือยื่นเข้ามาแล้ว come on come on come on อะไรอย่างงี้ปะเนี่ย come on เถอะ ไม่มีใครมายังคงนอนนั่งนิ่งๆ หืม เสียงอะไรตืดตืดตืดมันอยู่ทางซ้ายอะมันไม่กล้าหันขวา ว่าไงจ๊ะ อาปากทำไมเหรอ เดี๋ยวแมลงวันเข้าปากนะ อะไรนะเธอ เธอจะยืนอยู่ตรงนั้นอีกนานไหม ผมก็มีธุระเหมือนกัน หรือเราต้องหันหน้าจริงไหม อยู่งี้กันนะ อยู่ดูไป เอาสิ จะมีอะไรเกิดขึ้นกันมาเลยเห็นนะเห็นทุกตัว เงียบ สงสัยไม่ช็อต สงสัยไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ยเดี๋ยวซื้อให้ ฮัลโหล ไม่นิ่งไป เกิดอะไรขึ้นเหรอ อืม เออ เราต้องหันจริงเหรอ เขาไม่อยากหันนะเธอ เขาไม่อยากหันน่ะ หันแล้วกลัวจะกรีดร้องอ่ะ หันก็ได้วะ อ่าว่าไงจ๊ะ ว่าไง นั่นไง ต้องหัน ไปไหนอ่ะพระเพชร อุ้ย มองเขาทำไมเหรอ มีอะไรเหรอเธอ เธอ เธอเขาสวยใช่ไหมล่ะเขาเขาหล่อไหม เธอ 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 อย่ามองเขาอย่างนั้นสิ <laughs> อย่ามองเขาทำไมเล่า โอเค คืนที่ห้าผม ก็ดูกันลุยกันซิว่าคืนนี้จะผ่านไหมถ้าเกิดผ่านก็จบ part เหมือนกับ part แรกนะครับผมแล้วไม่ผ่านก็ต่อคราวหน้าทันทีนะ โอเค คืนที่ห้าผม ไม่รู้ว่าคืนนี้ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะมีเจ็ดคืนเหมือนกับ Five Nights Freddy's ป่ะนะ ก็ถ้ามีก็จะพยายาม พยายามดูกันนะผม โอเคดูซิว่าคืนนี้จะพูดถึงอะไรบ้าง ไปฮัลโหล ฮัลโหล
You have two
อืม
new messages.
สองข้อความใหม่วอสองเลยเหรอ
Hey, how's it going?
สวัสดี ว่าไง อุ้ย ดื่มน้ำด้วย
Oh, sorry, I have a latte here.
โทษที
Uh, anyway, I, uh, I have one last thing to tell you.
อยู่น้ำ มีอย่างหนึ่งที่ต้องบอกสุดท้าย
Um, all right, you've probably noticed uh, that there is an extra door in the second party room, uh, which is on camera nine, I think.
X อ๋อ มีกล้อง มีประตู อีกห้องหนึ่งเหรอ
Uh, it's it's not on the map. That's because it's it's really nothing special.
อ๋อนี่ปะ
It's it's like a storage room.
หืม
Uh, we don't go in there much.
ห้อง storage
Like I, I haven't even been in there myself, you know.
หรอ
I, I just wanted to inform you that you don't need to worry about it, and that it's not a mistake, that it's not on the map or anything like that.
หา
Uh, anyway, uh, you've done a great job so far. Uh, I'll talk to you next week.
ทำได้ดีมาก
Uh, good night.
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ เอาความที่สองอะ อุ้ย what What the fuck ภาษาอะไรเนี่ย ภาษาฟินโตนเหรอ <laughs> What เอาคำสองเป็นงี้เลยเหรอ โอเคมันมันบอกมันว่าห้องเนี้ยมันมีห้องเนี่ย employee only เป็นห้อง part and service นะผมที่ เราไม่มันไม่มีกล้องในห้องนั้นมันบอกว่าไม่มีอะไรสำคัญหรอกห้องนั้นน่ะรา เอ็งบอกมานะเอ็งซ่อนอะไรในห้องนั้น <laughs> ตัวอะไร ตัวที่เจ็ดแน่ๆผมว่า ตัวที่เจ็ดที่อยู่ในห้อง โอเคผมลองดูกล้องนี้เพิ่มได้ไหม <laughs> ว่ามันจะมีตัวอะไรมาหรือเปล่าผมไม่รู้ไงต้องต้องเช็คดูอีกทีว่า เราต้องเจอกับอะไรเพิ่มเติมนะครับผม แต่พยายามประหยัดแบตเตอรี่ไว้ดีกว่า เท่าที่ทำได้ ซึ่งก็ไม่น่ามีอะไรนะ แต่เดี๋ยวลิงคงมาเห็นเมื่อกี้เห็นคุกกี้ผมมาแล้วออกมาข้างนอกนิดนึงนะ อืมอูมาแล้วในคุกกี้โอเคโอเคอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวห้องนั้นมีไฟช็อตเหรอ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ใจเย็น คุกกี้ยังไม่มานะ โอเคโอเคปกติโอเคมามา ให้ตายเหอะ ใจเย็นนะต้องประหยัดแบตเตอรี่ไว้ ดูดีๆ ปลอดภัยอู้ไม่ปลอดภัยโอเคปิดไป โอเคมันเรียงแถวกันเข้ามา ดีมากเลย โอ้ โอเคโอเค อู้อู้ใจเย็นใจเย็น กลับแล้วโอเคเปิดเปิด ดูดีๆโอเค มายังมายังโซกี้ โซกี้มายังวะโซกี้ยัง โซกี้ โซกี้ยังไม่มานะโอเค โอเคโอเคโซกี้ยังไม่มาโอ้ตัวอะไรมาไม่รู้น่าจะเป็น ซินดี้ปะ โอ้มาแล้ว โอเคสรุปคือห้องเก้าก็ยังไม่มีอะไรผมมานี่มันหลอกเราปะเนี่ย โอเคไม่สำคัญจริงๆใช่ไหม <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรมา โอ้เพนเพนกี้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 บัดดีใจเย็นนะเพนกี้ อืม โอเคปลอดภัยเพนกี้เพนกี้เพนกี้ ไปแล้วโอเค ที่สองครับผมแบตเตอรี่เราใช้ปืนไปปะ ไม่เคยแน่ใจแต่เรา คือเราเรากลัว แคมก้ายังไม่มีอะไรนะ ที่บอกว่าห้อง storage room แต่ของใจไม่ดีว่ะ ผมดูแคมห้าไว้ไหนละ กลัวมาข้างหน้าแล้วแตกข้างหน้าเด ไม่ได้กลัวอะไรหรอก โอเค อืม ไม่รู้สิ โดนหลอกวะเนี่ยแต่ไม่ไม่น่าจะมีคืนตอนดึกๆอ่ะผมว่านะ อืมมันทำให้เราเปลืองแบตเตอรี่มากขึ้นเนี่ย แบตจะเหลือครึ่งแล้วเนี่ยแต่ไม่ตีสามเลยโอ้ตายละ โอเคประหยัดนะเข้าสมุดประหยัดแบตเตอรี่ครับผมโอเคอู ประหยัดก่อนนะ โอเคมาแล้วพี่ คุกกี้ โอเคโอเคเปิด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  ใจเย็นนะแบตตีสามแล้วครับผมโอเคแบตเตอรี่ต้องคงหน่อยละ เราเราเราตอนนี้เราดูมากไปหน่อยแล้ว ไอ้ยะ ไอ้ยะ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 คุกกี้ก็มารอโอ้โห แบตเตอรี่อาจจะหมดก่อนนะคืนนี้เรา อุ้มมาแล้วแหละ <laughs> เรามากไปหน่อย เราขอโทษ เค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  ดนตรีดังอีกแล้วดนตรีนี้มันเกี่ยวกับอะไรกับตรงนั้นปะเนี่ย อืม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  อืม ยังไงดี <laughs> เสียวเสียวเสียววาบวาบ โอเคหนูซินดี้ เริ่มมาแล้วเริ่มใกล้แล้ว โอเครอรอเดี๋ยวคงจะเข้ามาแถวนี้หนึ่งสอง สาม อันนี้คือพยายามถ่วงเวลาประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะ โอเคโอเคโอเค อึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป นับหกครับผมใครหันดู ก็โอเคมาแล้วตัวนี้ถ้าเกิดตัวนี้มาปั๊บเราต้องเช็คซ้ายบ่อยๆ เช็คซ้ายก่อนเลยครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าอึ๊บเปิดดูกล้องซ้ายยังไม่มาโอเคปลอดภัย โอเคอยู่ดีโอเคหนึ่งสองโอเคตีสี่แบตเตอรี่คงสี่ขีดนี่จะได้จะได้เลยนะผมว่า โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ขวาโอ้ไม่เพนกวิน ใจเย็นโอเคปลอดภัย เพนกวินไปแล้วโอเคไปสองเปิดประตูให้ผมหน่อยครับเปิดประตูให้หมดเลยนะครับมาแล้วคุกกี้มาคุกกี้มาคุกกี้มาโอเคหันมา โอเคหันมาหมดแล้วโอเค ใจเย็นคุกกี้จะเข้ามาแล้วโอ้นั่นไงคุกกี้มาแล้ว โอเค โอเคโอเคมา <laughs> สปริงกี้ก็จะเข้ามาใช่ไหม โอเคขวาก่อนปิดก่อนเปิดอันนี้เร็วแบตเตอรี่จะหมดกินแบตเตอรี่มาก โอเค แคนดี้มาแคนดี้มาแคนดี้คัทมาโอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรออกมาอะไรอ่ะอุ้ยเพนกี้อยู่นี่โอเค อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ เห็นห้องเก้าแล้วเว้ยเฮ้ย ที่ว่าใช่ไหมโอ้ยหวัดดีอะไรมาส่องอะไรตรงนี้มันมีตาปะวะ มันไม่มีจะมีตานะถ้าเกิดมันมีตามันคงจะเห็นแล้วแหละ โอ้ตายแล้ว shit shit gonna happen โอ้ shit โอ้ shit โอ้ไปไหนแล้วโอ้ไม่รู้ โอ้เพนกวินบัดดี ใจเย็นเน้นนะ บัดดี้มันจะไปห้องไหนวะ คือกลัวมันมาห้องห้าสุดเลยมันเราหลบไม่ได้ โอเค โอเคปลอดภัย เปิดก่อนเปิดก่อนตีห้าแล้วตีห้าแล้ว ตัวนั้นจะมาที่ไหน โอ้ยอยู่ห้องนี้เอง อ๋อไปแล้ว ฮะ ฮะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ดูไปดูหมดแล้วเนี่ย กลัวแล้วเนี่ยโอ้ เอ่อ อู้อยู่ห้องสามอยู่ห้องสามอยู่ห้องสามมันคืออะไร Golden เหรอ มัน Golden Freddy อ่ะ เดี๋ยวนะใจเย็นตัวอื่นโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งสี่โอ้ ไม่มีตาด้วย พี่หมีครับ พี่หมีกลับบ้านไปเลยครับ ยังอยู่ดีนะโอเคตอนนี้อยู่ดีลิงคุกกี้อยู่นี่โอเค ปลอดภัยแล้วใช่ไหม แบตเตอรี่เปิดหนักมากเลยโอ้นี่ คุกกี้ใจเย็น โอ้โอ้เกือบแล้ว เยอะนะโอ้ย ใจโอ้ผ่านไว้เฮ้ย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  โอเคมันก็ไม่ยากขนาดนั้นนะครับแค่มัน <laughs> เริ่มหล่นเริ่มหล่นหลังๆโอเคดูซิว่า ผมว่าต้องมีอีกสองคืนเนี่ย <laughs> มันต้องเซเว่นแน่นอน seven night loading record record เหรอไม่ใช่ feed อ่ะ คือ ปูอะไรเนี่ยนอนเรียงกันอันนี้คือ อ่าน่าจะเป็นสปริงกี้อุ้ยข้างหลังอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น อ๋อ record มัน เล่นไม่ได้อู้ใจเย็นโอ้บัดดีบัดดีบัดดีอะไรอ่ะ mistake ปะความผิดพลาด ใครผิดพลาดเราไม่เกี่ยวเราแค่มาเล่นเกมนี้เฉย นะ อะไรล่ะเธอ my mistake ฉันผิดพลาดเองโอ้โหเต็มจอเลยจ้ะ อ่ะ problem ปัญหาอ่าฮะ ปัญหาคืออะไร อย่ามองเขาด้วยสายตาอย่างนั้นเขาเขินอายนะเธอ your problem ปัญหาของเธอเขาไม่มีปัญหาอะไร หกสี่แล้วนะปีหกสี่เหรอ หกสี่นะสิบสาม สิบสามพฤศจิกายนปีหกสี่เหรอหนึ่งเก้าหกสี่เนี่ยนะ ว่าเดอะอะไรอะ แมรี่สมิธสมิธเหรอคุณคุณนั่นเนี่ย โอเคได้เงินเดือนแล้วนะครับผมจบแล้วจบจริงปะเนี่ย you are you are one of us now คุณเป็นหนึ่งในพวกเราแล้ว <laughs> พวกเรานี่คือใครคือคือตัวตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงาผมเห็นเงาเป็นเงา เป็นหูเหมือนหู อันนี้อันนี้มาเท่านี้คือ <laughs> พวกเรานี่พวกไหน พวก animatronic หรือพวกพวกยาม ไม่รู้ <laughs> โอเค นั่น Six Night นี่หนึ่งดาวแล้วครับผมโอเคก็ตัวรางวัลก็เป็น <laughs> ตั้งชื่อว่าสปริง กี้นะครับผม <laughs> ก็สปริงกี้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวคืนที่หกมาต่อกันนะคราวหน้าครับผมกับเกม Five Nights at Candy ครับผม โอเคนะครับสิ่งที่ทำไปแล้วบ๊ายบาย